พี่น้องครับนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงพระราชทานขวัญกำลังใจให้กับ บรรดา ครอบครัวทั้งสองครอบครัวนะครับของอสคนกล้าของอำเภอ จะแนะนะครับที่ประสบเหตุ โดนคนร้ายซุ่มวางระเบิดในพื้นที่นะครับก็ทั้งอสอัธพรประทีปนะครับแล้วก็อส นัสรุดินมดียอกนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นทีเดียวนะครับก็เป็นขวัญกำลังใจขณะเดียวกันในวันนี้ก็เป็นวันพระราชทานเพลิงศพของท่านอรรถพรประทีปนะครับอสอรรถพรประทีปก็มีท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านตระกูล โทธรรมนี่นะครับซึ่งเป็น ซึ่งในเวลาเดียวกันท่านก็ ไปต้องไปประชุมที่ภูเก็ตนะครับท่านก็ได้ขอลากับท่านปลัดกระทรวงว่าว่าจะมาเป็นประธานอยู่เป็นประธานงานพระราชทานเพลิงศพก็ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจของบรรดาอาสาสมัครรักษาดินแดนนะครับในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะครับขณะเดียวกันในเมื่อวานนี้ครับท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญนะครับท่าน อธิบดีกรมการปกครองนะครับท่านอัตสิทธิ์ สัมพันธ์สัมพันธรัตน์นะครับก็ ไปเยี่ยมครอบครัวของผู้กล้าทั้งสองคนนะครับถึงบ้านแล้วก็ไปที่คารวะศพที่วัดด้วยนะครับแล้วก็ทางฝ่ายอธิบดีกรมการปกครองก็มอบเงินเยียวยานะครับแล้วรับที่จะดูแล ในส่วนของการงานของบุตรนะครับการศึกษาของบุตรทั้งสองครอบครัวด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจอีกเหมือนกันนะครับผู้บังคับบัญชา ชั้นระดับสูงนะครับมาเยี่ยม กับครอบครัวอสที่เสียชีวิตทั้งสองคนแล้วก็ไปเยี่ยมอสที่ได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาลด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกๆกันครับที่ทางท่านปลัดกระทรวงและอธิบดีมาถึงที่ในเวลาอันรวดเร็วนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรียนว่าเป็นการ เป็นการแสดงถึงสัญญาณนะครับว่าคนมหาดไทย คนของกระทรวงมหาดไทยทั้งผู้ว่าราชการอำเภอนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ฝ่ายท้องถิ่นด้วยนะครับวันนี้เนี่ยรับที่จะเป็นเจ้าภาพในการดูแลการความการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับซึ่งในวันที่ยี่สิบสามนะครับตามกำหนดการเดิมเนี่ยท่าน ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมทหนึ่งนะครับท่านอนุทินชาญวีรกูลก็จะมาที่จังหวัดปัตตานีนะครับแล้วก็คงจะพูดถึงแนวนโยบายพูดถึงตัวชี้วัดนะครับที่การเอาเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่เนี่ยครับเป็นตัวชี้วัดในการทำงานของบรรดาท่านนายอำเภอด้วยนะครับแล้วก็เร่งรัดบทบาทของกำนันผู้ใหญ่บ้านเร่งรัดบทบาทของฝ่ายท้องถิ่นที่จะต้องมาร่วมกันในการแก้ปัญหาและพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรานะครับดังนั้นก็เป็นแนวทางที่มหาดไทยในยุคมทหนึ่งอนุทินเนี่ยดำเนินการอยู่นะครับ